สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Social Refresh ครับกับผมบอลณัฐวุฒิ เศรษฐกำพังทาง RMUTP Live ครับคลื่นออนไลน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับสวัสดีคุณผู้ฟังที่รับฟังพวกเราผ่านทาง YouTube Channel ครับรวมไปถึงช่องทางที่มาจาก Facebook ด้วยนะครับรวมไปถึงทางเว็บไซต์ของเราที่ ออนไลน์ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับยังไงยินดีต้อนรับเข้าสู่ Social Refresh ของเรานะฮะรายการของเราครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกโซเชียลนะครับมีข่าวที่เด่นดังนะครับในรอบสัปดาห์นำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามกันนะครับยังไงก็ ติดตามกันได้นะครับผ่าน YouTube Channel ของเรานะครับซึ่งเป็นช่องทางหลักเลยเนาะตอนนี้นะฮะทางทีมงานของเรามีการอัปเดต episode ใหม่ๆครับทุกวันเลยเนาะนะช่องอื่นอาจจะ สัปดาห์ละวันสองวัน แต่ของเราเนี่ยอัปเดตรายการทุกวันเลยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยมีหลายคอนเทนต์นะหลายรูปแบบรายการนะฮะทั้งสาระความรู้สาระบันเทิงนะครับครบครันแน่นอนนะครับ RMUTP Live ครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับไปกด Subscribe กดติดตามนะฮะกดแชร์กันได้นะครับเอาละครับวันนี้มีเรื่องราวของการยกเค้านะโอ้โห พูดถึงการยกเค้าแล้ว นะฮะคือปล้นแบบนะฮะหายหมดพรึบเลยนะฮะซึ่งล่าสุดครับมีข่าวเกี่ยวกับโรงแรมที่เกาะสมุยนะฮะโดนยกเค้าไปกว่าเจ็ดสิบล้านบาทนะฮะมูลค่าความเสียหายเนี่ยคุณผู้ฟังน่าตกใจมาก เฮ้ยโรงแรมนะเนี่ยทำไมมันโดนไปหมดเลยคืออะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะไปดูเรื่องราวนี้กันนะครับ เจ้าของโรงแรมดังที่เกาะสมุยนะครับ โรแจ้งความนะครับกับสถานีตำรวจนะฮะหลังจากที่ถูกยกเค้านะไปกว่าเจ็ดสิบล้านนะครับซึ่งก็มีการวอนให้คุณตำรวจนั้นช่วยดูแลทรัพย์สินให้กับผู้ประกอบการเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะฮะหลังจากที่ถูกคนร้ายบุกเข้าไปขโมยทรัพย์สินมีค่านะฮะ เพราะว่าหลังผู้เช่าเดิมหมดสัญญาไปเนี่ยก็ไม่ได้ดำเนินการครับปิดทิ้งไว้ในช่วงสถานการณ์โควิดนะฮะซึ่งล่าสุดก็จับคนร้ายก่อเหตุได้ทั้งหมดในหกรายด้วยกันนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้ากันยายนนะฮะคุณป้า ยมนาภูลสวัสดิ์นะครับนะถ้าผมออกชื่อหรือว่าอ่านชื่อผิดไปไงขออภัยด้วยนะครับเจ้าของโรงแรมบลูลากูนเดอะทีควิงครับที่เกาะสมุยก็มีการเข้าแจ้งความนะครับที่สถานีตำรวจสภ.บ่อพุดนะฮะ บ่อผุดครับขออภัยที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะว่าก่อนหน้านี้ได้มีคนเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในโรงแรมนะฮะจนทรัพย์สินเนี่ยสูญหายไปเป็นจำนวนมากนะครับคือถ้าบอกว่าโดนขโมยทรัพย์สินเนี่ยเราก็ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกนะมันเป็นเรื่องปกติมากเลยโดนขโมยขึ้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่นี่เธอบอกว่ามันหายไปหมดเลยเรียกได้ว่ายกเค้าดีกว่านะสายฟงสายไฟ บันไดราวบันไดลิฟต์อะไรพวกนี้หายไปหมดเลย หายยันลิฟต์ครับคุณผู้ฟัง ล่าสุดนะครับทางด้านพันตำรวจเอกยุทธนาสิริสมบัตินะครับพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนนะครับก็ได้เดินทางไปตรวจสอบความเสียหายที่โรงแรมดังกล่าวนะครับเพื่อเก็บข้อมูลหลักฐานแล้วก็มีการ สั่งการตรวจสอบกล้องวงจรปิด บริเวณใกล้เคียงนะครับเพื่อได้เร่งติดตามผู้ที่คาดเดาคือคือต้องคาดเดาก่อนว่าไอ้พวกนี้เป็นขโมยแน่ๆเลยจากกล้องวงจรปิด ในละแวกนั้นนะฮะซึ่งจากการตรวจสอบพื้นที่โรงแรมดังกล่าวพบว่าสิ่งของที่มีค่าหลายรายเนี่ย ถูกขโมยไปนะครับที่ผมบอกไปว่าลิฟต์ยังโดนที่สำคัญนะฮะโถส้วมมันยังเอาเลยฮะโอ้โหคือมันยกไปหมดเลย ขณะที่ คุณป้ายมนาภูสวัสดิ์เนี่ยฮะเปิดเผยว่าพื้นที่ดังกล่าวครับได้รับความเสียหายเนี่ยประมาณสิบแปดไร่นะฮะโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้มีนักธุรกิจชาวต่างชาติเนี่ยมาขอเช่าแล้วก็สร้างเป็นโรงแรมนะฮะทำสัญญากันระยะยาวถึงสามสิบปีเลยนะโดยก่อสร้างโรงแรมจำนวน สามร้อยสี่สิบแปด ห้องนะครับคือมูลค่า ลงทุนไปเนี่ยร่วมๆสี่ร้อยล้านบาทนะฮะสำหรับเจ้าของโรงแรมชาวต่างชาติรายนี้ แต่พอเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มันครบกำหนดสัญญาเช่านะฮะก็ไม่ได้มีการดำเนินการเช่าต่อจนหมดสัญญาไปโดยในสัญญาเช่าระบุว่าหลังหมดสัญญาแล้ว ทรัพย์สินที่เป็นส่วนของอาคารทั้งหมดจะตกเป็นของ เจ้าของที่ที่ให้เช่านะฮะ คุณป้ายมนาก็ได้เข้าไปตรวจสอบในโรงแรมก็พบว่าในส่วนของตัวอาคารก็มีความเรียบร้อยดี ยกเว้นในส่วนของห้องพักรวมถึงเครื่องเฟอร์นิเจอร์ภายในโรงแรมที่ได้มีการขนย้ายออกไปก่อนที่จะหมดสัญญาเช่านะฮะ แต่เมื่อหมดสัญญาเช่าก็ได้ปิดโรงแรมเอาไว้ก่อนนะฮะมีรั้วกั้นบริเวณปากทางเข้าโรงแรมไม่ให้คนเนี่ยเข้าไปหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้วเนี่ยโรงแรมก็มีความพร้อมที่จะกลับมาเปิดให้บริการอีกนะครับซึ่งมันปิดไว้นานหลายเดือนเนี่ยไม่มีคนเฝ้าเลย ก็เคยเข้าไปดูบ้างนะฮะก่อนหน้าก็พบสายไฟในตัวอาคารเนี่ยถูกตัดอันนี้เนี่ยแค่ตัดสายไฟก็ไม่ได้ติดใจอะไรจนไปเห็นอีกครั้งเนี่ยได้มีคนเข้าไปรื้อตัดเหล็กทรัพย์สินที่มีค่าออกไปประเมินความเสียหายแล้วเนี่ยนะฮะร่วมๆเจ็ดสิบล้านบาทอันนี้ก็เลยต้องมาแจ้งความแล้ว ตอนนี้เนี่ยอยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะอันนี้เป็น คำพูดของคุณป้ายุมนานะครับบอกว่าช่วยดูแลทรัพย์สินให้หน่อย ช่วยผู้ประกอบการหน่อยที่ยังไม่ได้กลับมาเปิดให้บริการเนี่ยเพราะว่า มันกระทบต่อภาพลักษณ์ของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นต่างชาติเองหรือว่านักลงทุนชาวไทย ทุกคนจะได้เชื่อมั่นนะเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อผู้ประกอบการหรือว่าเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้นะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับขณะนี้กำลังเร่งติดตามผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับซึ่งล่าสุดเห็นว่า จับกุมผู้กระทำความผิดครั้งนี้ได้แล้วหกคนนะแล้วก็มีการยึดทรัพย์สินของกลางที่ถูกขโมยไปได้แล้วบางส่วนนะแล้วก็มีการยึดพาหนะที่ใช้ก่อเหตุด้วยพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืน แล้วก็ยังตอนนี้เนี่ยยังดำเนินการสอบสวนผู้ที่เข้าร่วมก่อเหตุเพิ่มเติมนะฮะซึ่งเชื่อว่ามีผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับคือมันไม่ธรรมดาไงมัน มันยกเขาเลยอ่ะมันล่อเขาหมดเลยฮะนะฮะ ราวบันดงบันไดโถส้วมเอ่ยนะฮะ คือเอาไปหมดเลยนะฮะน่ากลัวมากๆเลยนะเนี่ย ซึ่งล่าสุดมีข่าวอัปเดตออกมานะครับเมื่อวันที่เก้าเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยได้ผู้ต้องหาเพิ่มเป็นเก้ารายแล้วนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าจะมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของคดีความไปคือเขามีการวางแผนไว้ ไว้แล้วนะนะขโมยของเยอะขนาดนี้นะครับคุณผู้ฟังครับก็ต้อง ติดตามข่าวนี้กันต่อไปว่าสุดท้ายจะจบยังไงนะผมงงมากเลยอะ ยกเขาไปหมดเลยอะแบบโอ้โห แต่คือผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาไปรอบเดียวหรือเปล่าผมเดาว่าน่าจะหลายรอบนะเพราะว่าทางเจ้าของโรงแรมเนี่ยเขาบอกว่า ไม่มีคนเฝ้าเลยอันนี้เนี่ยก็อันตรายเหมือนกันนะสถานที่ทุกสถานที่ถ้า ปล่อยทิ้งร้างนะฮะมันก็ แบบนี้แหละนะทุกวันนี้ขโมยขโจรเยอะจริงๆคุณผู้ฟังครับเพราะว่า ไม่ว่าจะพิษสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะทำให้เศรษฐกิจเรา โอ้โหคนตกงานเยอะมากนะคนตกงานเยอะมากในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานะฮะเราสังเกตได้ว่า ตอนนี้มิจฉาชีพเยอะจริงๆนะฮะเอาเป็นว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะก่อนผมจะมาบันทึกเสียงเนี่ยนะฮะ ก็มีมิจฉาชีพโทรมานะสดๆร้อนๆเลยนะเป็นเอ่อ คมนาคมบ้างนะฮะการคมนาคมเป็นการไฟฟ้าเป็น กรมศุลกากรบ้างเป็น สถานีตำรวจบ้างอะไรเงี้ยผมเจอมาหลายสายเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าก็อย่าไปหลงเชื่อใครนะคุณผู้ฟังเรื่องราวของมิจฉาชีพเนี่ย นะ รวมไปถึงเรื่องราวของการโทรมายืมเงินเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ direct message มายืมเงินนะฮะ อย่างที่ผมเคยเคยเตือนไปก่อนหน้านี้ผมก็เคยเจอนะ นะเหมือนมันแฮ็กข้อมูลอะเหมือนมันแฮ็ก Facebook แฮ็ก ไลน์ นะฮะแล้วก็ แบบ ส่ง message แบบไปพร้อมกันนะฮะในเพื่อนทุกคนที่มันมีอยู่ในเครื่องอ่ะนะมันแฮ็กใครได้นะมันส่ง direct message ยิงตรงไปเลยว่าเนี่ยเดือดร้อนเงินอย่างนู้นอย่างนี้ลูกต้องเข้าโรงพยาบาลเอ่ยหรือว่าไม่มีข้าวกินเอ่ยบางทีแล้วก็ขอยืมไม่เยอะนะ ขอยืมร้อยสองร้อยไม่เกินห้าร้อยแต่ว่า ถ้าได้มาสิบยี่สิบคนมันรวมแล้วมันก็เยอะนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นใครมายืมเงินลักษณะแบบนี้นะโทรคุยเลยถ้าคุณอยากจะให้เขายืมจริงๆนะ โทรกลับไปเลยว่าเอ้ยใช่คุณจริงหรือเปล่า ใช่เพื่อนเราจริงหรือเปล่านะอันนี้ใช่คุณพ่อคุณแม่เราหรือเปล่านะทุกวันนี้ผมยัง เอะใจเลยนะถ้าคุณแม่ ข้อความมาว่าแบบขอตังค์ผมอย่างเงี้ยนะใช่แม่เราจริงๆหรือเปล่านะผมก็โทรหาแกเลยอ่ะถ้าเป็นแกจริงๆก็ให้ไปนะคือที่มันน่ากลัวผมว่ามันน่ากลัวตรงที่เป็นญาติพี่น้องนี่แหละนะถ้าเป็นเพื่อนเนี่ยเรายังแบบ เป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักเรายังไม่ค่อยอยากจะให้ยืมใช่ไหมแต่ถ้าเป็นครอบครัวเราเนี่ยมันอีกกรณีหนึ่งเลยนะนะฮะ คือสุดท้ายแล้วเราต้องให้อะไรเงี้ยนะเราให้อยู่แล้วถ้าเป็นครอบครัวเราเนาะนะเพราะฉะนั้นก็ เรามาระวังตัวดีๆครับคุณผู้ฟังครับทุกวันนี้โอ้โหโจรผู้ร้ายมิจฉาชีพเยอะมากจริงๆครับการมีภูมิคุ้มกันการมีข้อมูลหลักฐานนะการมีเขาเรียกว่าอะไรการป้องกันตัวดีๆเนี่ยมันน่าจะช่วยได้คือตอนนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตำรวจไซเบอร์คุณพี่ตำรวจเขาช่วยเราไม่ได้ตลอดเวลานะฮะหรือว่า หรือว่าอาจจะช่วยไม่ได้เลยก็ด้วยซ้ำไปนะฮะคือต้องรอโดนโกงไปก่อนนะกว่าจะเดินเรื่องกว่าจะดำเนินการเนี่ยก็โอ้โห บางทีเงินร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยเราจะไปแจ้งความมันก็ ใช่ไหมนะ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับอ่ะก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของ อี พี นี้ครับสำหรับการยกเค้าโรงแรมที่เกาะสมุยเจ็ดสิบล้านบาทนะฮะทางตำรวจตอนนี้ก็ จับผู้กระทำความผิดได้แล้วเดี๋ยวเรื่องราวของทรัพย์สินเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับตามรูปคดีเนาะอ่ะ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรครับคุณผู้ฟังครับยังไงฝากติดตามกันด้วยที่ RMUTP Live ครับคลื่นออนไลน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับสามารถที่จะติดตามกันได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Facebook หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ RMUTP Live ครับนะฮะได้ทุกช่องทางเลยนะครับยังไงก็ฝากช่องน้องใหม่ไว้ด้วยครับ RMUTP Live ครับนะไป Subscribe ไปกดติดตามกันได้นะที่ช่อง YouTube Channel ของเราครับซึ่งตอนนี้เป็นแพลตฟอร์มหลักเลยนะฮะที่เราใช้ในการเผยแพร่นะในการส่ง message นะฮะในการส่งข้อมูลข่าวสารนะส่งคอนเทนต์ดีๆไปให้กับทุกท่านนะครับ YouTube Channel ของเรา RMUTP Live ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ